อ่า
ครับ
เรียกว่าคือกาชาดยังยังต้องการความช่วยเหลืออยู่เนาะ
ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่ต้องการบุคคลครับเพื่อบุคคลด้วยครับมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วเป็นอย่างที่พี่บอยอย่างที่ทุกคนได้บอกมาแล้วครับมันเป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถเตรียมไว้ได้มันต้องมีไว้ตลอดแล้วเราต้องช่วยกันไว้ตลอดครับไม่งั้นมันจะมันจะอยู่ไม่ได้จริงๆ
จริงๆก่อนหน้านี้ได้มีแบบ ทำกิจกรรมกับสภากาชาดมาก่อนไหม
มีครับเคยเคยมีเคยมาร่วมงานกับสภากาชาดมาก่อนแล้วแล้วเคยบริจาคโลหิตด้วยครับ
ให้ฝากเราก็ถือว่าเป็น
โอเคให้ฝากหน่อยเชิญชวนหน่อยมาร่วมกับสภากาชาดไทย
ใช่ครับก็ฝาก ทุกคนมาเป็นจิตอาสามาเป็นอาสาสมัครกับสภากาชาดไทยด้วยนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมมากแล้วเราจะทำให้เรารู้สึกดีด้วยครับการช่วยเหลือคนอื่น
โครงการนี้มีการเอาน้องหน้านิ่ง
นี่
ใช่เอาหน้านิ่งมาด้วยใช่ครับเป็นเป็นสิ่งที่มันมันก็แสดงถึงความหน้านิ่งมันเป็นตัวละครที่เกินละครจริงๆครับมันเป็นตัวละครที่มามาแทนความ
ด้วย
support ความอบอุ่นใจและและ สภากาชาดไทยเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือคนอยู่แล้วมันก็เหมาะ
อ่าเมื่อกี้พี่บอยบอกว่าถึงแบบจะหน้านิ่งแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่รู้สึก
ใช่ครับจริงครับ
มันมันตรงกับเราตอนนี้ไหมคะ
ตรงกับเราเหรอครับผมไม่ได้หน้านิ่งขนาดนั้นนะ ก็ออกอาการอยู่นะผมก็ยิ้มนะ
แปลว่าถึงจะไม่อ่ะฝากฝาก
ฝากหน้านิ่งก่อนถ้า
ฝาก
ฝากหน้านิ่งด้วยครับก็
สนใจลูก
ฝากฝากหน้านิ่งนะคะ
ฝากหน้านิ่งด้วยครับใช่เพราะเพราะว่าหน้านิ่งมีเป็นเป็นตัวแทนของความรู้สึกความอบอุ่นและความความมั่นคง ในในตัวเราที่เราเจอได้ในเพื่อนในตัวเองและในทุกอย่างที่เราเจอในชีวิตนะครับก็ฝากน้องหน้านิ่งด้วยครับมีทั้งลายสติกเกอร์มีทั้ง art toy ด้วยครับ แล้วตอนนี้มี exhibition ต่อน่าจะเสร็จไปแล้วเนาะ
ยังอยู่หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้ว
งั้นขอขอเข้าประเด็นเลยกันเอง
แป๊บนึงได้ป่ะซับเหงื่อหน่อย
ได้เลยครับ
ซับเหงื่อขอซับเหงื่อแป๊บนึง
ซับเหงื่อแป๊บนึง
ระหว่างระหว่างรอครับเหงื่อยิ้มให้กล้องพี่ออฟหน่อยลูก
เออ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะนี่คือ
อ้าวหล่ออ่ะ
เอ
เวลาเจออ่ะ
อ
ไหนนะแล้วใครซับ
เดี๋ยวกันแล้วกันกระดาษทิชชู่
อ้าวผมมีอยู่ตรงนี้นี่
อ่ะอันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
อ่า
เอาขอบคุณมาก
อ่าพี่งานพี่นาพี่นา อ่า
โอเค นี่ไง
เออเออน้องอ่ะข้างๆด้วยพี่นาข้างๆด้วย ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยเออประมาณนั้นไม่ทันแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ย
กลับมาที่เดิมลูก
กลับมาที่เดิมตรงนี้งานนี้โอเคครับ
อ่ะเรามาหน้าหล่อเลยลูก
นั่นหรอ
อ่ะเป็นไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันตั้งรับยังไงบ้าง
กระแสดราม่า
ครับผมก็ได้รู้เรื่องราวแล้วแต่ว่า สำหรับผมนะครับคือ คำวิจารณ์ที่เกี่ยวกับตัวเรื่องราวครับตัวงานนะครับ ผมรับได้ทั้งหมดและยินดีที่จะรับทั้งหมดจริงๆครับแต่ว่าคอมเมนต์ที่เกินเส้นเป็นการบูลลี่และเป็นการพูดสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงครับ ที่และแล้วก็เลยไปถึงพ่อแม่ผมครอบครัวผมอะผมเป็นเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องครับและผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น
เอมเอมนอยไหมลูก
อะไรนะครับ
หน่อยหน่อยไหมคะ
นอยไหมนอยไหม
ไม่นอยครับ ไม่นอยครับ เราเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้ว เราเราเข้าวงการนี้แล้ว เราต้องรับคำวิจารณ์ได้ แต่ว่าผมจะไม่รับคอมเมนต์ที่เกินเส้นครับเกินการงานผมผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
มันตกใจไหมคะดราม่าแรงแล้วหนักมาก
ก็ไม่ได้ถึงกับตกใจนะครับผมผมเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้อยู่แล้ว เราก็รับได้ครับ แล้วเราก็เราจะพยายามดูว่าอ่ะเขาพิมพ์เพื่ออยากให้เราพัฒนาตัวเอง หรือว่าเขาพิมพ์เพราะว่าอยากปลดปล่อยอารมณ์หรือว่าอะไรสักอย่างครับ
หลายหลายคนหลายคนมองว่าเป็นการโดนรับน้องแรงมากในวงการในการ
ครับขอบคุณมากครับ ใช่ครับเป็นการรับน้องก็ก็เป็นสถานการณ์ที่
สำหรับเอม
ผมก็เคยคิดอยู่แหละว่า ถ้าเกิดเราเจอดราม่าเราจะเป็นยังไง เราจะปฏิกิริยาของเราจะเป็นยังไงครับเราก็เราได้รู้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเราเรารับมือกับดราม่าเราเป็นยังไงบ้าง
น้องเอมคุณพ่อว่ายังไงบ้าง เห็นบอกว่าเครียดแทนเรา
คุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับคุณพ่อไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าคุณพ่อมีประสบการณ์ในวงการนี้เยอะมากแล้วครับ
พี่เอมซึ่งมีพี่ๆหลายคนในวงการ
ครับ
เขาปกป้องเรา
ก็ก็ก็ต้องฝากขอบคุณทุกกำลังใจมากๆจริงๆครับ แต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ใน ขอบเขตของงานครับ แค่นี้แหละครับแต่ว่าพอเกินแล้วผมไม่เห็นด้วยจริงๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
อย่างคุณพ่อว่าไงบ้างคะ
คุณพ่อโอเคครับคุณพ่อไม่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นห่วงแทนผม แต่พอเห็นปฏิกิริยาของผมแล้ว คุณพ่อก็เข้าใจว่าอ๋อเอมรับได้เอมเป็นคนที่เราไม่ได้ใช้อารมณ์เราเรารับแล้วเรามองอย่างให้ชัด
เพราะหลายคนจะเป็นห่วงว่าน้องเอมจะแบบยังไงแสดงว่าเรามีภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับเพราะเพราะเราก็ใหม่นะผมก็เข้าใจใช่ใช่ใช่ครับผมเป็นคนแบบนี้มาตลอดแล้วครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนค่ะ
ได้เลยครับ
ถ่ายรูปก่อนลูกอ่ะ
เอมถ่ายรูปก่อนลูก
ได้เลยครับ
เออก็พี่ลูกพี่พี่พี่เอา มีความสุขอ่ะยิ้มหน้าหล่อเออเออรอยยิ้มมันทำลายทุกอย่างเออ